สวัสดีกันอีกครั้งครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ลุงโตพระเครื่องครับ วันนี้ลุงโต ก็มีพระให้มาให้เพื่อนๆได้ชมหลายรุ่นนะครับ ท่านที่ สนใจจะเช่าบูชาก็ แอดไลน์หรือโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ จัดส่งให้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับเพื่อนๆครับ เรื่องการจัดส่งลุงโต ขอบอกไว้ว่า รวดเร็วครับไม่ไม่มีข้ามวันข้ามคืนครับ ได้รับเงินโอนจากเพื่อนๆเมื่อไหร่ก็ รีบแพ็คพัสดุออกไปส่งให้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอเปิดด้วยเหรียญ ใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับใบขี้เหล็กหนุนดวงพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อทองฝาบาท เป็นใบขี้เหล็กที่ออกใน ปีห้าสิบนะครับปีห้า ช่วงปีห้าสิบถึงปีห้าสี่นะครับใบขี้เหล็กหนุนดวง ก็ มีประสบการณ์นะครับออกทางสื่อมวลชนนะครับเป็นรุ่นที่ ตามหากันเยอะนะครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่มีการจำนวนสร้าง ชัดเจนแน่นอนนะครับพิมพ์พิมพ์ใหญ่ก็ดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ใบขี้เหล็กหนุนดวง มีเนื้อทองฝาบาทเนื้ออัปปาก้าเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ ลุงโตก็ เคยรีวิวให้ชมหลายครั้งแล้วนะครับ เหรียญแท้จะต้องใสๆนะครับเนื้อทองฝาบาทใสๆเห็นเม็ดตาเลยนะครับเห็นเม็ดตาหลวงปู่เห็นเล็บเลยนะครับ ตอกโค้ด ตรงนี้ก็ตอกโค้ดด้วยนะครับตรงนี้ ตอกโค้ดนะม้วนเป็นยันเทาะนะครับตรงตรงหูเหรียญนะครับ ด้านหลังดั้งเดิมเลยนะครับดั้งเดิมที่ออกจากวัดเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นโค้ดวัดหนองพงนกนะครับเนื้อทองฝาบาทจะตอกสองโค้ดแต่ละเนื้อตอกคนละมุมนะครับ เนื้อ ทองแดงลมดำทองแดงผิวไฟก็ตอกโค้ดเดียวนะครับเนื้ออัลปาก้าตอกสองโค้ด พิมพ์ใหญ่นะครับ เหมือนจะเป็นสองชั้นนะครับอันนี้คือแท้ดูง่ายนะครับต้องสวยๆคมๆนะครับมีเหรียญเก๊นะครับรุ่นนี้มีเหรียญเก๊เนื่องเนื่องจากว่าช่วงปี ห้าสี่นะครับห้าสี่ห้าห้าเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมสูงพอสมควรนะครับราคาจะพุ่งแรงกว่าปัจจุบันนะครับในช่วงนั้นนะครับ ใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับ มีเนื้อ ทองแดงลมดำนะครับทองแดงลมดำหรือเป็นสำริดดำนะครับถ้า ถ้าอยู่ในแผ่นพับใบจองของทางวัดนะครับ จะเป็นทองแดงลมดำหรือสำริดดำนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็แอดไลน์สอบถามมาได้นะครับ ใบขี้เหล็ก รุ่นสุดท้ายปีห้าหกนะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆปีสี่เจ็ดนะครับ รุ่นสุดท้ายปีห้าหก ราคาก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆของโตก็หาที่ เดิมๆจากวัดเลยนะครับมีกล่องเดิมซิลเดิมมาให้ เช่าบูชานะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับใบขี้เหล็กปีห้าหก มีพิมพ์เล็กด้วยนะครับ เหรียญใบขี้เหล็กสทเนื้ออัปปาก้าก็ยังมีนะครับเนื้ออัปปาก้านี่ ราคา ไม่ยังไม่แรงนะครับก็อัปปาก้าเก้าร้อยบาทนะครับถ้าใบขี้เหล็กหลวงหรือใบขี้เหล็กสทนะครับนำรายได้สร้างโรงพยาบาลที่คลองสามวานะครับ รุ่นนี้ก็มีเกนะครับเพื่อนๆต้องใสนะครับใสๆเลยนะครับในเนื้อทองแดงนะครับเนื้ออื่นลุงโตก็ยังไม่เห็นเนื้อทองแดงมีเกนะครับเท่าที่เห็น มีเหรียญเปิดโลกมีแล้วนะครับเพื่อนเพื่อนถามนะครับมีเหรียญเปิดโลกเนื้อทองแดงองค์นี้ก็ ถือว่าใสๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเหรียญเปิดโลกหลวงปู่แพ้วปีห้าหกนะครับ พิธีไหว้ครูปี ห้าหกนะครับอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ ช่วงปีห้าหก ห้าเจ็ดนะครับทางวัดจะมีเหรียญลงเป็นหลวงปู่ทวดนะครับสองความปลอดภัยเลยนะครับปีห้าหก ห้าเจ็ด รุ่นนี้ ของแท้ขอบ เหรียญจะใสๆนะครับถ้าเหรียญสภาพเดิมๆนะครับยังไม่เป็นสภาพใช้จะดูง่ายกว่านะครับเพื่อนๆขอบเป็นสองชั้นแบบนี้เลยนะครับใสๆใสๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็เพียงพิมพ์พิมพ์ หลวงปู่ทวดนะครับสองความปลอดภัยนะครับตรงนี้ตอกโค้ดแพ้วมุมนี้นะครับเหรียญเปิดโลก เหรียญขึ้นคอได้เลยนะครับเหรียญเปิดโลกนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สองความปลอดภัยเลยนะครับ รุ่นอื่นๆลุงโตก็มีนะครับเหรียญห่วงเชื่อมชุดแปดรอบนะครับห่วงเชื่อมก็เริ่มหายากนะครับชุดแปดรอบ เหรียญเสมาเจ้าสัวนะครับเนื้อเนื้อทองแดงทองฝาบาทนวะลุงโตมีนะครับ เนื้อเงินไม่มีนะครับเนื้อเงินมี องค์เดียวนะครับลุงโตก็เลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองขึ้นคอเองเลยนะครับเนื้อเงิน เนื้อนวะมีนะครับ เนื้อนวะเลขสวยนะครับเลขสามหลักลงท้ายด้วยเก้าเลยนะครับ มีขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับเนื้อว่านเกสรดอกบัวนะครับขาว ต่ำกว่าพันก็มีหลายองค์นะครับต่ำกว่าพันนะครับ เหรียญมังกรคู่หรือเหรียญ พระพุทธปฏิมาเจษฎากรนะครับซึ่งปลุกเสกถึงสามวาระนะครับมังกรคู่ ต่ำกว่าพันก็มีนะครับมีหลายองค์ ข้าวหลามตัดนะครับสร้างพระมหาเจดีย์นะครับองค์นี้ก็เลี่ยมนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ข้าวหลามตัดสร้างพระมหาเจดีย์นะครับ ให้ลูกเลี่ยม ให้ลูกให้หลานนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับปีห้าเจ็ด พระที่หลวงปู่ปลุกเสกนะครับดีทุกรุ่นนะครับ เหรียญป่าตาลปีห้าสี่นะครับก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ปีห้าสี่ ในเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เหรียญแท้ต้องคมๆเลยนะครับเหรียญป่าตาลครับมองด้วยตาเปล่านี้รู้สึกเลยนะครับ ถ้าถ้าเหรียญไม่ไม่สวยไม่คมไม่ไม่วาวนี่เกนะครับป่าตาลมีเกนะครับป่าตาลทองแดง เหรียญใบสาเกนะครับมีประสบการณ์ โด่งดังนะครับประสบ การเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยในท้องที่ก็เยอะนะครับคนในท้องที่ เลี่ยมใบสาเกกันเยอะมากเลยนะครับใบสาเก ขององค์หลวงปู่แพ้วนะครับ แต่ราคายังยังถูกกว่าเสาห้านะครับพระในปีห้าห้านะครับ หาเสาห้าไม่ได้ก็หาใบสาเกได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ สาเกทองแดงสาเกทองฝาบาทนะครับก็ ยัง จับต้องได้นะครับเช่าบูชาได้นะครับ ทักแอดไลน์มาได้เลยนะครับ รุ่นอื่นๆนะครับ ที่มีหลวงปู่ทวดนะครับลุงโตก็ มีเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับ ท่านที่ทำงานบริษัทห้างร้าน เป็น พนักงานหรือเป็นข้าราชการนะครับ เช่าบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ จะเลี่ยมขึ้นคอก็ แคล้วคลาดปลอดภัยสองความปลอดภัยนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับผ่าปากนะครับ มีเนื้อทองแดงทองฝาบาทนะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินยังเก็บได้นะครับอันนี้ของลุงโตเลขสวยนะครับ มี ห้าพันห้าร้อย กับ หกพัน นะครับเนื่องจากว่าเป็นเลขเก้าเก้าเลยนะครับเพื่อนๆ เนื้อเงินองค์เดียวเลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยนะครับ ก็ยังมีอยู่หลายรุ่นนะครับ มีเหรียญอวยพรปีสี่แปดที่ออกวัดกำแพงแสนองค์นี้ผิว เป็นประหลอดวาวขึ้นมาเลยนะครับ เหรียญเสมาเต็มองค์อัลปาก้านะครับ เสมาเต็มองค์รุ่นแรก ของวัดเลยนะครับเนื้ออัลปาก้า รุ่นอื่นๆก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับถ้าถ้ารุ่นไหนยังไม่ได้แสดงให้เพื่อนๆดูก็ แอดไลน์มาได้นะครับ รุ่นผูกพัทธสีมานะครับที่หลวงปู่ปลุกเสกให้จนไฟดับเลยทั้งวัดเลยนะครับ ผูกพัทธสีมา เหรียญนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่ใหญ่หน่อยนะครับที่ลุงโตเห็นนี่เป็นเหรียญผูกพัดนี่จะใหญ่กว่าทุกเหรียญเลยนะครับผูกพัทธสีมา เนื้อทองแดงนะครับ พร้อมกล่ององค์นี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับได้นะครับ สำหรับวันนี้ลุงโตขอจบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะครับท่านที่สนใจจะเช่าบูชาพระเครื่องจัดส่งให้อย่างรวดเร็วนะครับเช่นเคยนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ